สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปงปายเบิดทุกท่านเนาะ มื้อนี้เฮากะมาสิมาแกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บรรยากาศหนาวหนาวเนาะมือจนกดจนจังเบิดเลยพี่น้องเอ้ย หนาวสองสามมื้อนะทั้งฝนตกทั้งลมพี่น้อง หน่อไม้เฮาก็บ่หลายเนาะบ่ได้กินแกงหน่อไม้แต่โดนนะพี่น้องเอ้ย หลายเดือนเนาะนี่ ได้หน่อไม้มาสองหน่อพี่น้องหน่อไม้หวานเนาะ นี่เฮาก็สิมาแกงหน่อไม้กินเลยนะพี่น้องได้บ่หลายเนาะ นี่ ได้หน่อไม้มาส่งน้องใช่มาแกง ตอนเที่ยงนะพี่น้องตอนนี้ ก็สิบสองโมงเนาะสิเข้าบ่ายเด้ กำลังสิเฮ็ดกินแกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแต่เฮิงเลยเนาะก็คิดยาก หน่อไม้ยามนี้มันก็หายากแน่แหละพี่น้องเอ้ยนอกจากหน่อไม้ ปลูกเอาเนาะ ฝนบ่ตก หน่อไม้มันก็ออกหาก็ออก มันเริ่มมาหาก็ออกพี่น้องมันหากระตกนี่แหละฝนกันเนาะ ตกเมื่อวานก็แห้งเติบเนาะคืนนี้ก็ตกพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ ทั้งลมทั้งหนาวสองมื้อเลยเนาะพี่น้อง มาสิแกงหน่อไม้แกงกันเลย มาแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงเนาะพี่น้องไหม มีสองหน่อเนี่ยเขาสิมาแกงใส่มักบวบ แกงพอดีแซ่บเนาะพี่น้องเนาะหน่อไม้ก็หน่อยแน่มันหายาก หน่อไม้สองหน่อนี่ก็มาแต่เพิ่นแหละพี่น้องมาแต่หน้าไอ้เตียงเนาะ ที่เพิ่นปลูกไว้ แต่ปีกายไปซื้อนี่แหละ ลมลมนะพี่น้องหลังจากเราสิใบแล้วเราก็สิมาเจิบใส่หม้อกันเลยเนาะ มาผ่านผ่านใส่หม้อนะ เราจะไปข้างเลยเนาะ จนมันจืดเพิ่นไหนพี่น้องไงยังตามข้าวเบื่อใช่เนาะ คือสิแซ่บอยู่ดอกบ่ได้กินแต่เหิงเลยพี่น้อง หน่อไม้ก็หน่อยนี่เนาะ นี่ก็หนาวคักหนาวแน่พี่น้องเอ้ย แดดบ่ได้ออกเลยเนาะสองมื้อนี่แหละ บ่มีฮอดแดด โอเคเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาข้างอ่ะ วันแล้วเฮาสิเข้าไปเอาบวบเนาะข้างหม้อหน่อไม้แล้วสิเข้าไปเอาบวบ มาแกงใส่ หน่อไม้เลยเนาะ หน่อไม้ก็บ่หลายพี่น้องไอ้มังบวบก็ปลูกบ่หลายเนาะปลูกบวบเหงาเดียวเนาะ บ่งามปานใดพี่น้องบวบก็ได้ ปิดกินน้ำเนาะเอ้า ปลูกผักอันนี้ก็บ่งามพี่น้อง เข้าไปหาบวบไม่ใช่เด้หมองบวบบาดนี่ แม่เพิ่นปิดนี่ถือว่าหลายมากนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหมากหนึ่งเนาะพูนเนาะพี่น้อง อยู่ข้างในพู้นพี่น้องไอ้หมากบวบเนาะ ปุ๊พี่น้องเดี๋ยวสาวมันสิเอากันเนาะ เอ้าเอ้าพี่น้องเอ้ย น่าทำเงินปิดเลย นี่เนาะพี่น้องมังบวบ ใหญ่นะมาท่านพี่น้องมังบวบในเดียวเนาะ แบะเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวสิหาเอาดอกมันพี่น้องเนาะดอกมังบวบ ก็แกงได้ใส่ได้ก็เบิ่งแบะเข้ามาเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาสิเอาดอกมันแกงให้น้ำเนาะพี่น้องมังบวบมันบ่มีหลายเนาะ ใหญ่น้ำบ่ท่านปิดแกงอีกคู่มือพี่น้องเลย แกงฉะนั้นจะนี่เนาะใส่ปูใส่ปลา หลายแนวแกงนั่นแหละ มีแนวแกงใช่เนาะก็เอามังบวบแกงใส่ มันจะเอาดอกมันเนาะมังบวบมันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่น ปิดเบิดเลยเนาะ หาแต่ดอกมันแหละบัดนี้ ใหญ่น้ำบ่ทันเนาะสามารถเอาดอกมัน หนาวหนาวพี่น้องมื้อนี้วันเกิดน้องบิวลี่เนาะพี่น้องมื้อแลงสิ ไปงานวันเกิดน้องบิวลี่อีกพี่น้องเอ้ย หนาวคักหนาวแน่ไปว่ามื้อแลงนี่เนาะ น้องบิวลี่หลายคนอาจสิบ่รู้จักอยู่เนาะ เป็นลูกอ่า เอ้ยใบเฟิร์นลูกไอเตียงทองชาแนลอะไรเนาะพี่น้องเนาะ มันเกิดเป็นครบรอบหนึ่งปีแล้วพี่น้องเอ้ยมัน เอาหมากหนึ่งเนาะพี่น้องมันเบิดเลยเหลือแต่หมากน้อยมันจะมีเนาะ แม่มันปิดไปแล้วพี่น้อง พอได้เนาะพี่น้องเนาะเช้ามันสิขึ้นกันเลย ทำเบิ่งทางนี้ก่อนมีบ่ ยังเหลือแต่หมากน้อยใช่ไหมเนาะพี่น้องกำลังจอนี่เนาะหมาก ผ่าหมากนี่กันเนาะ จะเอาเงินขึ้นเรื่องเตียงกันเลยเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นกำลังสิตำข้าวเบื่อค่ะ นี่ตำข้าวเบื่อนะพี่น้องเนาะกอยใส่น้ำเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็สิใส่ แกงหน่อไม้กันเลยเนาะพี่น้องตอนนี้หน่อไม้กำลังพดเนาะ พดก็จืดเลยพี่น้องหน่อไม้หน่อยหนึง เฮาก็สิถอกข้าวเบื่อใส่กันเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะข้าวเบื่อเฮา ถอกใส่เลยพี่น้องเอา เกลือปลาแดกแป้งนัวใส่เลยเนาะบัดนี้ ยังว่าจะเอาแป้งนัวใส่เนาะพี่น้องเนาะดูว่า เอาแป้งนัวกับเกลือใส่เนาะ อันนี้เกลือเนาะพี่น้องใส่หน่อยนึงเกลือพอใส่ได้แต่ต้ม เอามาคนใส่เลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะลงเลยพี่น้องใส่หม้อ เกลือแป้งนัวใส่แล้วก็ใส่ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ ขาดบ่ได้คือปลาแดกนี่แหละ นี่คือปุกปลาแดกนะพี่น้องเนาะใส่ปลาแดกลงไป ใส่ปลาแดก แล้วก็บดเนาะพี่น้องเนาะเครื่องปรุงก็มีแต่ใส่บวบเนาะบัดนี้ ไม่อยากมีน้ำนะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำลงไปเลย ใส่ปลาแดกก็ได้มาใส่บวบกันเลยนะพี่น้องเนาะ บวบมาผ่านไว้เลยเนาะ ใส่ลงไปเลยนะพี่น้อง ใส่บวบกับอันดอกมันนี่แหละดอกบวบ เครื่องปรุงมาใส่แล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง รอให้มันผดน้องบวบสุกข้าวเบื่อจืดก็ ใส่ผักกระแยงปัดท้ายนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ชิมเบิ่งได้เลยบาดนี้ มันยังมีหมดนะพี่น้องเนาะข้างล่างคอยเบิ่งนำ ว่ามีหมด ในนี่ หมดไว้นะ หลังจากใส่เครื่องปรุงแล้วเราก็รอถ้ามันพดเนาะพี่น้องเนาะ เอาถ้าให้มันพดมันสุก อัดไว้ก็เนาะให้มันพดคักๆเดี๋ยวจังเอาผักขะแยงลงปัดท้ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเนาะพี่น้องเราก็ใส่ผักกระแยงลงไปเนาะผักกระแยงกับผักกระแยงแห้งเดี๋ยวพี่น้องก็เราตากแห้งไว้เนาะ แต่ผักกระแยงตะกี้พุ่นน่ะ พอยามนี้มันมีผักกระแยงเนาะผล มันเป็นยามแรกนะพี่น้องนี่เนาะ หอมหอมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้มันพดอีกบาดหนึงเนาะ ให้ผักกระแยงสุกหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเราก็สิปรุงเลย อายผ่านๆนะพี่น้องเนาะ พอดีกินแซ่บหน่อไม้ก็ได้บ่หลายเนาะ อัดไว้จังหน่อยเนาะพี่น้องให้มันผดจังหน่อยก่อน ปรุงเลยบัดนี้ ตอนนี้ก็ปรุงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะสุกแล้วเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินแกงหน่อไม้นำกันแซ่บๆตอนเที่ยงๆเนาะตักใส่ถ้วยกันเลยเนาะพี่น้อง พอดีกินแซ่บนะ อันนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ แกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆในตอนเที่ยง